สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ เบนเซม่ามั่นใจนะครับว่ามีทีเด็ดในการดับลิเวอร์พูลนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของคล็อปนะครับซิลกุนซือแห่งปีแล้วก็ชูอาเมนี่นะครับเทใจไปมาดริดเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Real Fan Travel ใครต้องการไปดูบอลเกมอุ่นเครื่องลิเวอร์พูลกับพาเลซนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมสามวันสองคืนที่ประเทศสิงคโปร์นะครับทั้งดูบอลแล้วก็เที่ยวด้วย สามหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไปที่แอดไลน์เบอร์โทรตามมุมซ้ายด้านล่างของภาพนะครับไปสอบถามที่ Real Fan ได้เลย รวมไปถึง Singha World of Football นะครับเพจกีฬาที่มีทั้งคอนเทนต์กีฬาพรีเมียร์ลีกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฟุตบอลไทยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมากมายแจกของรางวัลด้วยดังนั้นก็ไปติดตามกันให้ดีนะครับสำหรับ Singha World of Football นะครับ มาดูข่าวสารในวันนี้กันนะครับเริ่มต้นเนี่ย มาดูกันที่ เรื่องราวอัปเดตของเตียโก อัลคันทาร่ากันก่อนดีกว่านะครับคือในมุมของลิเวอร์พูลเอ็กโคครับผมนำมาอัปเดตนะเอ็กโคเขาเพิ่มเติมคำที่ว่าเตียโก อัลคันทาร่าเนี่ย ลิเวอร์พูลยังแบบมองในแง่บวกว่าจะฟิตทันนัดชิงชนะเลิศแล้วก็ลิเวอร์พูลจะพยายามครับทำทุกวิถีทาง อย่างสุดความสามารถเพื่อให้เตียโก้ฟิตทันนั่นแหละ คือถามว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ไหมว่าทันคงตอบไม่ได้แต่ลิเวอร์พูลจะพยายามทำทุกวิถีทางจริงๆ นี่คือที่เอ็กโคนะครับสื่อท้องถิ่นของลิเวอร์พูล รายงานเพิ่มเติมมา ขณะเดียวกันเนี่ย ในส่วนของ กุนซือทีมชาติสเปนนะครับ ก็ได้มีการเรียก เตียโก้คันทาร่าติดทีมชาติในรอบล่าสุด นะครับ โดยหลุยส์เอริเก้บอกนะครับว่าสาเหตุที่เรียกเตียโก้อาคันทาร่าเนี่ยติดทีมชาติ ที่จะเตะแบบเกมอุ่นคงอุ่นเครื่องในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยเพราะว่าได้คุยกับนักเตะแล้ว แล้วก็ได้ทราบว่านักเตะไม่ได้เจ็บรุนแรงอะไรนักเตะนักเตะเจ็บเบาๆดังนั้นเนี่ย นักเตะมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมได้เยี่ยมกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็เลยเรียกตัวมาติดทีมชาติด้วย นะครับ ส่วนถามว่าเตียโก้จะทันนัดชิงไหมเนี่ยหลุยส์เอริเก้นะครับเทรนเนอร์ทีมชาติสเปนบอกว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าทันไม่ทันแต่เจ็บอะไม่หนักแน่ แต่สมมุติว่าถ้าไม่ทันนัดชิงเนี่ยยังไงก็ตามเดี๋ยวเตียโก้ก็จะมาร่วมทีมชาติสเปนด้วยแล้วก็มาให้ด็อกเตอร์ของเราดูกันต่อให้หมอของเราดูกันต่อด้วย ก็คือหมอของสเปนจะรับหน้าที่ดูแลต่ออีกทีหนึ่ง นะก็ติดตามกันฮะเรื่องราวของเตียโก้จนถึงตอนนี้ผมว่ายังใช้คำว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะฮะ จากเรื่องราวของเตียโก้คันทาร่านะครับมาดูกันที่เมื่อวานนี้เจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ได้รับรางวัลนะครับ ไปงาน กาล่าดินเนอร์ด้วยนะครับเพื่อไป รับรางวัล ที่สมาคม ผู้จัดการทีมอาชีพของอังกฤษนะครับ แล้วเป็นคล็อปนะครับที่ได้รางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมนี้นะฮะเห็นไหม ซึ่งคนที่มอบถ้วยรางวัลให้ครับไม่ใช่ใครอื่นใดครับเป็นเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนะครับแล้วก็คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยเป็นแกเรธเซาเกตนะแล้วก็ชูถ้วยแล้วก็ร่วมกันถ่ายรูปด้วยฮะ ตอนแรก กำลังจะถ่ายรูปฮะนี่เดี๋ยวให้ดูฮะ กำลังจะถ่ายรูป แล้วเฟอร์กี้เหมือนกำลังจะเดินออกไปคล็อปดึงมามามาถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อน <laughs> อันนี้เป็นสีสันนะฮะ แล้วก็ ตอนที่ได้รับรางวัลเนี่ย เดี๋ยวผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าไอ้ถ้วยที่คล็อปถือเมื่อสักครู่นี้ถ้วยใหญ่ๆเนี่ยอันนี้คือของ ของสมาคมนะของสมาคม ผู้จัดการทีมอาชีพลีกอังกฤษนะครับ นะไอ้ถ้วยนี้นะ อ่าแล้วก็คล็อปกับเซอร์อเล็กก็คุยกันบนเวทีด้วยนี่ตามที่เห็นในภาพนะ จะเปิดภาพให้ดู โดยเฟอร์กูสันก็ยิงมุกใส่เจอร์เกนคล็อปด้วยนะฮะว่า มันเป็นอะไรที่แบบ รู้สึกแบบเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินที่แบบเห็นเจอร์เกนคล็อปโอ้โหไปได้ คือคือยินดีที่คล็อปอะไปได้ไกลมากๆแบบโอ้โหคุมทีมได้ดีมากๆแต่ปัญหาคือเป็นลิเวอร์พูลไงลิเวอร์พูลเป็นทีมคู่แข่งของเซอร์อเล็กไงเซอร์อเล็กก็บอกโอ้โหเจ็บปวดจริงๆนะฮะเมื่อสิบสองปีก่อนเนี่ยเซอร์อเล็กบอกว่าผมเคยแนะนำเจอร์เกนคล็อปว่าเฮ้ยคล็อปถ้าจะมาอังกฤษนะเลือกทีมที่มีประวัติศาสตร์ ซึ่งตอนนี้ผมอยากจะเปลี่ยนคำพูดใหม่นะ ผมคิดว่าผมควรบอกเขาว่าเฮ้ยเจอร์เกนคล็อปไปสคันทอปยูไนเต็ดเถอะนะอย่าไปทีมที่มีประวัติศาสตร์เลยนะครับ ส่วนคล็อปก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจอะไรหรอกนะในสิ่งที่เขาพูดนะ ในสิ่งที่เซอร์อเล็กพูดเพราะว่าตอนนั้นนะผมยัง ไม่ค่อยเข้าใจสำเนียงสกอตแลนด์แต่ทุกวันนี้ผมเข้าใจแล้วนะเพราะว่าผมได้ปรับปรุงการ ภาษาภาษาอังกฤษที่เป็นสำเนียงสกอตแลนด์จากแอนดี้โรเบอร์สันจากเคนนี่ดาวกิชก็เป็นการยิงมุกใส่กันบนเวทีซึ่งเป็นสีสันนะฮะที่ทาง มิเกลเดเลนี่นะฮะนักข่าวของ Independent เนี่ยเขาก็จับบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆที่เป็นสีสันบนเวทีมาฝากกันนะครับ แซวกันไปแซวกันมาแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งอย่างที่บอกครับเป็นถ้วยสีม่วงๆอันนี้ครับเป็นของทางพรีเมียร์ลีกผู้จัดการทีมยอดเยี่ยม ของทางพรีเมียร์ลีกฮะ ประจำปีนี้ก็เป็นเจอร์เกนคล็อปครับได้ควบรางวัลไปแล้วคล็อปก็พูดบนเวทีนี้เหมือนกันว่าก็ เหมือนกับให้เครดิตไปที่ทั้งสตาฟโค้ชทั้งลูกทีมด้วยที่ทำให้เขาได้รับรางวัลนี้แบบถ้ามีเขาเพียงคนเดียวก็คงไม่ได้นะครับ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของคาริมเบนเซม่ากันบ้างนะครับนะเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อโมวิสตาร์นะครับสื่อในประเทศสเปนนะโดยก็มีพูดถึงหลายเรื่องฮะหนึ่งในนั้นก็ต้องพูดถึงลิเวอร์พูลหน่อยฮะแน่นอนถูกถามว่า คิดว่ายังไงเจอลิเวอร์พูลเนี่ยมีทีเด็ดอะไรในการเอาชนะลิเวอร์พูลได้บ้างนะ เบนเซม่าก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ดีมากหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ลิเวอร์พูลไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายก็ยังเป็นคงทีมที่ดีเหมือนเดิมแต่ว่า สิ่งที่เราจะโฟกัสเนี่ยเราจะโฟกัสในเกมของเราถ้าเราทำได้ตามแผนอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดผมมั่นใจมากๆเกมนัดชิงชนะเลิศเนี่ยเราไม่ได้เล่นในบ้านของเราแล้วก็ลิเวอร์พูลเอง ก็เป็นทีมที่เล่นเกมกดดันหนัก pressing หนัก เราเองต้องรับมือให้ได้รับมือกับเกม pressing ของลิเวอร์พูลได้แล้วก็ต้องพยายามเล่นโต้กลับหรืออาจจะพยายามครองเกมให้ได้ด้วยพยายามเล่นเกมบุกของเราให้ได้ ถ้าเราสามารถ ผ่าน line press line แรกของลิเวอร์พูล นะ line press line แรกของลิเวอร์พูลได้เนี่ย เราจะสามารถสร้างอันตรายใส่ลิเวอร์พูลได้เยอะเลยนั่นคือ key สำคัญในเกมนะ ผมว่าเบนเซม่าแกก็แกก็มองขาดเหมือนกันนะเพราะว่าลิเวอร์พูลจริงๆเนี่ยถ้าเรา press แต่ถ้าสามารถแก้ press ลิเวอร์พูลได้แล้วโยนตัดหลังลายได้เล่นเกมโต้กลับดีๆได้ลิเวอร์พูลก็เจอปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าลิเวอร์พูลก็เจอปัญหาอย่างนี้มาตลอดซีซั่นเหมือนกันในเกมที่ รับมือกับลูกโต้รับมือแบบว่า press ไม่อยู่แล้วโดนเขาเล่นเกมโต้อย่างเงี้ยเออผมว่าเบนเซม่าก็อ่านอ่านขาดเหมือนกัน อีกเรื่องนึงฮะส่วนเรื่องที่เบนเซม่าเนี่ย ถูกถามเหมือนกันว่าโมซาลาห์เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการเจอมาดริดโมซาลาห์ต้องการ แก้แค้น เรอัลมาดริดเนี่ยคุณคิดยังไงเนี่ยอันนี้นักข่าวถามไอพิธีกรถามแบบนี้ เอ่อเบนเซม่าก็ตอบนะครับว่า ผมคิดว่า ลิเวอร์พูลคงมั่นใจกันมากๆฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยบางทีฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะคิดว่า ชนะเกมนี้ไปแล้วก็ได้บางทีฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะคิดว่ามาดริดทีมนี้ไม่ได้แกร่งเหมือนเมื่อหลายปีก่อน แล้วก็ พวกเขาอาจจะคิดว่าพวกเขาเป็นเต็งเหนือมาดริดก็ได้ ส่วนซาร่าเองจะพูดอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการนะก็คือเบนเซม่าเนี่ยก็คือบอก ก็แบบ เหมือนกับว่าแล้วแต่จะพูดอะไรก็พูดอะไรแบบนี้นะฮะแต่สิ่งที่งงอยู่อย่างหนึ่งคือ จริงๆซาร่าไม่ได้พูด ในเชิงไม่ให้เกียรติมาดริดเลยนะแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมนักเตะมาดริดถึงหัวร้อนมีจริงๆมี เฟเดริโก บาเบเด้ด้วยที่บอกว่า สิ่งที่ซาร่าพูดมาเนี่ยไม่ เป็นการ เขาเรียกว่า disrespect อ่ะไม่ให้ความเคารพอ่ะ นะบาเบเด้พูดแบบนั้นเหมือนกันนะ ก็ซาร่าก็แค่พูดว่านักข่าวถามไงว่าอยากเจอใครนะชิงซาร่าก็บอกว่าอยากเจอมาดริดและซาร่าก็โพสต์ใน ไอ จี ใน Twitter ไงแค่ว่ายังมีแบบแค้นต้องชำระอีกอันหนึ่งก็ก็พูดเรื่องปกติว่าก็แพ้มานัดชิงครั้งที่แล้วอ่ะอืมมันไม่ disrespect ตรงไหนนะฮะ นั่นแหละอะไรก็คือสิ่งที่ผมก็งงว่านักเตะมาดริดทำไมถึง อืมหัวร้อนเกี่ยวกับเรื่องที่ซาร่าพูดนะ อีกอันนึงฮะมาดูวินิซิอุสจูเนียร์กันบ้างนะวินิซิอุสจูเนียร์นี่ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อในสเปนนะครับเอลราเกโรนะกระจายกันไปสัมภาษณ์เลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวทีเด็ดของมาดริดเหมือนกันนะครับวินิซิอุสเนี่ย ถูกถามคำถามหนึ่งที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะมีหลายคำถามเหมือนกัน คำถามที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลบอกว่าถามว่า คุณได้ดูเกมดูแท็กติกดูอะไรของลิเวอร์พูลมากน้อยแค่ไหนนะแล้วคุณคิดว่า แบบจะมีทีเด็ดยังไงในการเจอกับลิเวอร์พูล วินิซิอุสบอกว่าเราเนี่ยโอ้โหนั่งดู ลิเวอร์พูลกันเยอะมากดูเกมดูเทปของลิเวอร์พูลเยอะมากซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ดีมากๆเลยเป็นทีมที่มีหลายๆด้านที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นทีมที่เล่นฟุตบอลด้วยความเข้มข้นที่สูงมากๆถ้าเกิดว่าเราสามารถ เล่นกับพวกเขา ใน ลักษณะที่เข้มข้นสู้กับพวกเขาได้ เข้มข้นเท่ากับพวกเขาได้เป็นอย่างน้อยเนี่ย เราจะชนะเกมนี้ for sure โอ้โหอันนี้คือ วินิซิอุสนี่มั่นใจจัดๆเลยนะฮะ มั่นใจแบบมั่นใจมากๆเลยฮะว่าถ้าเกิดเล่นในระดับความเข้มข้นเดียวกันจะเอาชนะ ลิเวอร์พูลได้เลยแบบมั่นใจว่า for sure เลยนะฮะ เอออันนี้ก็ นำมาฝากกันว่าทางฝั่งนู้นนี่เขามาออกตัวแรงเหมือนกันนะส่วนคล็อปเนี่ยนะส่วนนักเตะเราก็ไม่มีใครออกตัวแรงนะ ก็แค่ว่ายังมีภารกิจนัดชิงที่สำคัญส่วนคล็อปเองก็ไม่ได้ออกตัวแรงคล็อปก็ให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์ทางการของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับว่า สิ่งที่ผ่านมาความเจ็บปวดในนัดชิงหลายๆครั้งไม่ว่าจะเป็นลีกคัพ สองพันสิบหก ยูโรป้า สองพันสิบหก หรือว่าจะเป็นนัดชิงนู่นนี่นั่นที่เรามักจะแพ้นัดชิงแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบแปด ที่เราแพ้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับบอกว่ามันทำให้เราเติบโตขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นนักเตะได้เรียนรู้นักเตะได้เติบโตขึ้น ความสำเร็จที่ตามมามันเริ่มจากจุดที่คุณต้องพ่ายแพ้นัดสำคัญก่อน นะแล้วก็การเจอกับมาดริดเนี่ยคล็อปก็พูดนะว่าไม่ง่ายอยู่แล้วมาดริดเป็นทีมที่ระดับ World Class เป็นทีมที่ เป็นสโมสรระดับ World Class แล้วก็เป็นทีมที่แบบรู้วิธีการเอาชนะในเกมฟุตบอลได้ นะ แล้วก็มีนักเตะเก่งๆมากมายทั้งเบนเซม่าวินิซิอุสจูเนียร์โรดริโก้ ดังนั้นคล็อปก็บอกว่าไม่ประมาทอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องพยายาม จะทำทุกวิถีทางเพื่อ อ่าเล่นในนัดชิงแล้วก็จะเอาแชมป์กลับแชมป์ให้ได้ก็คือหมายถึงว่าก็พยายามอย่างสุดความสามารถเดี๋ยวต้องหาวิธีการกันนะคล็อปก็พูดผมสรุปสรุปก็ประมาณนี้ไม่มีท่อนไหนที่แบบ ไปแบบ เป็น disrespect ฝั่งมาดริดเลยนะจะเป็นฝั่งมาดริดซะมากกว่าที่แบบ ทำไมถึงมาแบบ <laughs> จี้ใจดำกับคำพูดของของซาร่า อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็นักเตะเราส่วนใหญ่จะค่อนข้างเงียบด้วยค่อนข้างแบบว่าก้มหน้าก้มหน้าก้มตาทำงานมากกว่าที่จะมาพูดท้าทายอีกฝั่งหนึ่ง ถูกไหมเออมันมันมันไม่ใช่ตัวตนสโมสรเราอยู่แล้วไอ้ที่แบบจะไปพูดท้าทายอีกฝั่งหนึ่งแต่เป็นฝั่งมาดริดมากกว่าที่มาพูดท้าทายเรานะตอนนี้นะ มาดูกันที่เรื่องราวของชูอาเมนี่ครับวันนี้เดี๋ยวผมมีมาอัปเดตสำคัญเลยนะฮะ ก็ เริ่มต้นก่อนผมจะไล่เรียงไทม์ไลน์นะเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานเมื่อคืนนี้ครับก็ทาง สื่อดังครับของสเปนนะครับเป็นสื่อ tier ระดับต้นๆเลยนะครับสื่อใหญ่อย่าง อาร์ เอ็ม ซี Sport นะครับ อาร์ เอ็ม ซี Sport เนี่ย เขารายงานนะครับว่าตัวของชูอาเมนี่ ทำการเลือกแล้ว นะ จำได้ไหมเมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ยยังมีข่าวอยู่ว่า ตกลงตกลงสัญญาส่วนตัวเบื้องหลังได้กับทั้งสองทีมนะเงื่อนไขส่วนตัวแต่ยังเลือกยังขอเวลาไปตัดสินใจเลือกก่อนว่าจะไปมาดริดหรือลิเวอร์พูลดี ซึ่งล่าสุดใน อาร์ เอ็ม ซี รายงานแล้วว่าเจ้าตัวเลือกแล้วว่าจะไปเรอัลมาดริด เลือกสีขาวไม่ได้เลือกสีแดงนะครับโดยคาดว่าน่าจะมีการเบื้องหลังเนี่ยตกลงสัญญากันได้แล้วไงอย่างที่บอกห้าปี ส่วนค่าตัวเนี่ยเชื่อว่าทางโมนาโกเนี่ยต้องการราวๆแปดสิบล้านยูโรซึ่งมาดริดอาจจะต้องจ่ายในราคานี้บวกกับโบนัสถึงจะได้ตัวนักเตะ นะอันนี้คือสิ่งที่ อาร์ เอ็ม ซี บอกครับว่าต้องจ่ายค่าตัวประมาณแปดสิบล้านยูโรมาดริดถึงจะได้ ทีเนี้ย มาดูสื่อฝั่งสเปนกันบ้างนะครับอย่างมาก้าสื่อกระบอกเสียงของมาดริดเองนะครับโดยนักข่าวสายมาดริดที่ชื่อว่าโชเซ่เฟลิกซ์ดิอาซครับคนนี้ก็เป็น tier ระดับต้นๆเหมือนกัน เขาบอกว่า เรอัลมาดริดเนี่ย จริงจังกับชูอาเมนี่จริงๆแต่ไอ้ค่าตัวที่ทางโมนาโกเรียกมาเนี่ย แปดสิบล้านยูโรยูโรอะไรเนี่ยนะ เฟลิกบอกว่าเฟลิกดิอาร์บอกว่ามาดริดจะไม่จ่ายแน่ไอ้ค่าตัวแปดสิบล้านยูโรเนี่ยมันแพงไป มันเป็นค่าตัวที่โอเวอร์เวอร์วังอลังการมาดริดจะไม่จ่ายราคานี้แต่เดี๋ยวจะไปคุยเจรจาให้มันขอถูกกว่านี้ได้ไหม นะอันนี้ก็ ก็ชัดเจนฮะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยมาดริดเขาจะมาทุ่มแบบมั่วซั่วแปดสิบล้านยูโรอย่างเดียวนะบางคนผมเห็นเมื่อวานนี้ผมโพสต์ข่าวนี้แล้วก็บอกว่า เอ่อมาดริดสู้มาดริดไม่ได้หรอกเรื่องเงินอะไรเงี้ยก็ก็จริงอาจจะสู้ไม่ได้แต่จริงๆมาดริดเขาก็ไม่ได้อยากจะจ่ายราคาที่มันแพงโอเวอร์เกินไปถูกป่ะ แปดสิบล้านยูโรถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็เจ็ดสิบล้านปอนด์ได้นะฮะมันแพงมากครับกับดาวรุ่งวัยยี่สิบสองปีนะครับขณะที่โรมาโน่ฮะโรมาโน่ก็บอกว่าตัว รายงานไปที่ทิศทางเดียวกันว่าตอนนี้ชูอาเมนี่ ใจเนี่ยเลือกไปทางสีขาวของเรอัลมาดริดมากกว่านะฮะเพราะว่าเขาเขามีความใฝ่ฝันจะไปมาดริดแล้วก็ เบื้องต้นเนี่ย ราคานะครับ โรมาโน่บอกว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านปอนด์ห้าสิบล้านยูโร more than อ่ะมันมันจะต้องเป็นราคาที่เกินห้าสิบล้านแน่ๆแต่ว่าโรมาโน่ไม่ได้พูดถึงแปดสิบล้านเลยไง เห็นไหมแต่ว่าสื่อฝั่งฝรั่งเศสอะบอกว่าแปดสิบล้านแต่โรมาโน่บอกว่าน่าจะห้าสิบบวกบวก เออดังนั้นก็เดี๋ยวรอดูฮะเดี๋ยวรอดูว่ายังไงนะฮะ แล้วก็โรมาโน่ก็พูดไปในทางเดียวกันว่าเนี่ย ตอนแรกอะมาดริดอะ ก็จะไม่เอาเลยนะชูอาเมนี่คือถามว่าชอบไหมชอบแต่เงินนะไม่มี แต่พอมาดริดเนี่ยพลาดคว้าตัวเอ็มบัปเป้ นะครับ ทำให้กลับมามีทุนอีกครั้งหนึ่งพอไม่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 ไปจ่ายไอ้ค่ากินเปล่าให้เอ็มบัปเป้เป็นร้อยล้านเนี่ยก็จะมีเงินมาช็อปแล้วก็เลยจะมาช็อปชูอาเมนี่แม้ว่าจะคนละตำแหน่งก็ตามก็คือเปลี่ยนแผนเลย กองหน้าไม่เอาแล้วเอากองกลางตัวรับดีกว่าอารมณ์แบบนั้นนะครับ อันนี้อัปเดตจากโรมาโน่นะอีกหนึ่งแหล่งข่าวครับมาดูจากซานติอูน่านะฮะอันนี้เป็นนักข่าวของฟุตแมคคาโตก็เป็น tier ต้นๆของฝรั่งเศสเหมือนกัน คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าแน่นอนว่ามาดริดเนี่ยตอนนี้เป็นทีมเต็งนะ แต่แต่ปัญหาคือมาดริดเนี่ยยังไม่ได้ตกลงเรื่องค่าตัวกับทางโมนาโกนะไอ้แปดสิบล้านยูโรอะไรที่พูดพูดมาเนี่ย ยังไม่มีการตกลงก็เลยแบบ ยังยังยังไม่ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น นะแต่แน่นอนว่าสถานการณ์ตอนนี้มันพลิกแล้ว มาดริดพอกลับมาจริงจังเดี๋ยวนี้มาดริดกลายเป็นทีมเต็งครับซันติอูน่าบอกส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวรอดูหลังนัดชิงเขาก็ยังไม่ปิดประตูของลิเวอร์พูลนะซันติอูน่าเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเดี๋ยวรอดูหลังนัดชิง UCL ลิเวอร์พูลจะเข้ามาเพิ่ม เหมือนเข้ามา จ่าย จ่ายเงินค่าตัวให้กับโมนาโกเพิ่มอ่ะเดี๋ยวจะเข้ามา bid เพิ่มตรงนี้หลังนัดชิง นะครับ ดังนั้นก็รอติดตามกันครับหลังนัดชิงเดี๋ยวมาดูว่าลิเวอร์พูลจะมีอีกเครื่องหนึ่งที่ยื่นข้อเสนอไปสู้กับมาดริดไหม ไอ้เรื่องย้ำอีกทีนึงนะเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะไม่มีปัญหา ลิเวอร์พูลก็ตกลงกับนักเตะได้มาดริดก็ตกลงกับนักเตะได้แต่สิ่งที่มาดริดและลิเวอร์พูลต้องไปตกลงให้ได้นั่นคือค่าตัวกับทางโมนาโก ไปต่อรองกันเอาเอง นะและที่สำคัญเลยต้องบอกว่ามาดริดเป็นเต็งตอนนี้เพราะว่าใจใจนักเตะไปทางมาดริด แต่ถ้าลิเวอร์พูลไม่ยอมแพ้ก็รอดูอีกทีหนึ่งนะแต่สุดท้ายเลยฮะ ผมชอบคำคมอันนี้มากจากใน Twitter นะ เออเป็นเป็นข้อความที่ผมรู้สึกว่าเออคมคายดีแล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ท้ายที่สุดดีลนี้ตอนนี้เราไม่ใช่ทีมเต็งแล้ว ก็ต้องเรียนกันตามตรง แล้วก็เขาก็บอกว่า จริงๆก่อนที่เอ็มบัปเป้นะ ดีลเอ็มบัปเป้กับมาดริดมันจะล่มนะก่อนที่ดีลจะล่มนะ เราคิดว่าเราเนี่ย น่าจะแบบไม่พลาดแน่ได้แน่ๆแบบเป็นเต็งหนึ่งยืนหนึ่งเลยในดีลของชูอาเมนี่ แต่พอเอ็มบัปเป้ล่มปุ๊บกับมาดริดมาดริดเปลี่ยนมามาจริงจังกับชูอาเมนี่เนี่ย มันเลยทำให้เรามีโอกาสที่จะพลาดสูงแล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยคนนี้เขาบอกว่า อย่างไรก็ตามเราควรจะเชื่อมั่นใน ในทีมงานซื้อขายในสตาฟในสเกลของลิเวอร์พูลนะ หลายๆครั้งลิเวอร์พูลมักจะพลาดเป้าหมายอันดับหนึ่งเช่น พลาดจอร์จินโญ่ไปเอาฟาบินโญ่ พลาดจูเลียนบันไปเอาซาร่า พลาดคนนู้นไปเอาคนนี้จำได้ไหมพลาดแวนเนอร์ไปเอาโชต้า พลาดคนนู้นคนนี้ไปเอาคนนี้และที่สำคัญและหลายครั้งสังเกตไหมว่าเป้าหมายอันดับสองของเรา บางทีพลาดเป้าแรกและไปเอาเป้าสองเป้าสองก็ดี นั่นก็แปลว่าเอ้ยอย่าไปคิดว่าเอ้ยสมมุติถ้าเราพลาดชูอาเมนี่แล้วโอ้โหเป้าสองที่รองจากชูอาเมนี่มันจะไม่ดี คือมันเขาบอกว่าให้มั่นใจในทีมงานสเกลของเราแล้วกันว่า สามารถหานักเตะที่เข้าระบบได้นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด นะก็ติดตามกันดูฮะเรื่องราวของชูอาเมนี่ เดี๋ยวผมว่าอีกสักสัปดาห์หนึ่งเนี่ยน่าจะชัดเจนกว่านี้อีกนะครับ นะยังมีเรื่องราวข่าวสารอื่นๆสีสันอื่นๆที่มาฝากเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ขอบคุณ Suzuki Swift นะครับ Power You Up นะครับคันนี้นะครับที่เต็มที่กับเทคโนโลยีหูชิคุ Dual Jet แพลตฟอร์ม Hardtech นะครับทำให้ขับขี่ได้อย่างคล่องตัว สมรรถนะดีนะครับแล้วก็มีความนิยมมากๆในประเทศไทยที่ยอดขายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คันมีโปรโมชั่นพิเศษดีลดีๆด้วยที่เกี่ยวกับ Suzuki Swift ไปหาฟังได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าเว็บไซต์ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ นะรวมไปถึงเครื่องดื่มจากสิงห์นะฮะไม่ว่าจะเป็นสิงห์เลมอนโซดาสิงห์ยูสุเลมอนโซดานะครับแล้วก็น้ำดื่มตาสิงห์นะครับ เครื่องดื่มเลมอนโซดาเนี่ยได้วิตามินซีสูงแต่ว่าศูนย์แคลอรี่นะครับเพราะว่าไม่ใส่น้ำตาลนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะ มาดูกันที่เรื่องราวของคาวิน ดัมซี่นะครับอัปเดตสั้นๆแล้วกันว่า ตอนนี้ ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเป็นเต็งก็จริงแต่ว่า เหมือนลิเวอร์พูลน่าจะกำลังรออะไรบางอย่างรอให้จบนัดชิงก่อนหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะ แต่ทีเนี้ยมีอีกหนึ่งทีมที่จะเข้ามาร่วมล่าแล้วคือมีลิเวอร์พูลมีลีดยูไนเต็ดและสองทีมใช่ไหมและมีทีมที่สามที่จะกลับมาล่านั่นก็คือทีมจากเซเรียอาครับโบโลญญา โบโลญญาเนี่ยเคยยื่นข้อเสนออยากได้ตัวของคาวินดัมซี่แบ็คขวาของอาเบดีนเนี่ยตั้งแต่มกราแล้วแต่ว่าเจ้าตัวปฏิเสธไม่ย้าย แต่โบโลญญายังไม่ยอมแพ้จะกลับมาล่าในซัมเมอร์นี้ด้วยดังนั้นตอนนี้ตัวละครที่ลุ้นคาวินดัมซี่มีถึงสามคน นะครับ โอเค ทีนี้ มาดูกันที่เรื่องอื่นกันต่อนะครับอ้าวทำไมค้างซะอย่างนั้นนะฮะ นะ ทำไมคอมผมถึงค้าง อ้าว แป๊บนึงนะฮะ คอมมันพังไปแล้วนะฮะ ยังไงดี อ่ะมาแล้วมาแล้วโอ้ เอ้ยคอมผมเริ่มอืดไปไม่รู้ช่วงช่วงหลังนี้เป็นอะไรนะอ่ะกลับมาที่เรื่องราวของทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับไม่ติดทีมชาติอังกฤษในรอบล่าสุดแต่ว่าเทรนต์ติดนะแต่ว่าไม่ต้องแปลกใจนะฮะที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันไม่ติดเพราะว่าทางล่าสุดเนี่ยแกเรตเซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษบอกว่าที่ไม่เรียกติดเนี่ย ในเกมอุ่นเครื่องที่ถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยเพราะว่า เฮนเดอร์สันอายุสามสิบสองแล้ว แล้วก็เล่นกับลิเวอร์พูลเนี่ยแทบทุกนัด ไม่ว่าจะตัวจริงหรือสำรองก็ตามเล่นแบบไม่เหนื่อยมากๆอ่ะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ ให้เฮนโดพัก พักรอบนี้ไม่ต้องติดอุ่นเครื่องเนี่ยไม่เป็นไรส่วนเทรนต์เนี่ย ก็เล่นมาหนักเหมือนกันแต่ว่าเทรนต์เนี่ยเดี๋ยวให้เล่นสัก ครึ่งหนึ่ง สมมุติว่า session ทั้งหมดเนี่ยมันมีประมาณสิบวันแล้วก็มีเล่นอุ่นเครื่อง สองสาม นัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเทรนต์อาจจะได้เล่นประมาณครึ่งหนึ่งจากตรงนั้นคงไม่ได้ใช้งานหนักขนาดนั้นอันนี้เซาเกตก็ยืนยันนะว่าจะไม่ได้ใช้งานหนักมากขนาดนั้นอันนี้แค่แบบเออเรียกตัวไปติดก่อนสำหรับเทรนต์ด้วย ส่วนหลุยส์ดิอาซครับ นะหลุยส์ดิอาซเนี่ย ไม่มีชื่อติดทีมชาติโคลอมเบียในรอบล่าสุดที่จะไปเล่นเกมพวกอุ่นเครื่องด้วยไม่มีชื่อนะเพราะว่า น่าจะได้พักแหละสำหรับหลุยส์ ดิอาซ นะก็ดีเหมือนกันเล่นมาซีซั่นนี้แกเล่นเยอะมากเหนื่อยมากก็ให้พักๆบ้างเกมอุ่นคงอุ่นเครื่องถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเรียกตัวไปบ้างหรอกนะไปทดนะเอออันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะ ส่วนชาบีอลอนโซเนี่ยก็มีพูดถึงเจอร์เกนคล็อปนะครับว่า ชอบเจอร์เกนคล็อปมากๆเฝ้าตามดูเจอร์เกนคล็อปเจอร์เกนคล็อปเป็นกุนซือชนิดที่ เก่งในเรื่องของการ ทำให้นักเตะโชว์ศักยภาพออกมาเล่นด้วยจิตใจที่แข็งแกร่งและเล่นเพื่อกุนซือได้ที่สำคัญเขาชอบคำที่เจอร์เกนคล็อปเรียกลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันว่า mentality monster เนี่ยจิตใจปีศาจเนี่ยนะ ชอบมากๆชอบคำนี้มากแล้วก็แต่ส่วนถามถึงเรื่องนัดชิงเนี่ยชาบีอลอนโซบอกว่าผมขอเชียร์แบบเป็นสายกลางแล้วกันใครชนะก็ยินดีด้วยเพราะว่าผมเองก็มีทั้งเพื่อนๆที่อยู่ที่ลิเวอร์พูลมีทั้งเพื่อนๆที่อยู่เรอัลมาดริดดังนั้นขอเป็นสายกลางแล้วกันแล้วก็ยินดีกับผู้ชนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆวันนี้หมดเวลาขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ